สวัสดีครับ ตอนนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เอาโปรมาบอกก่อนเนาะ เหลืออีกแค่ ประมาณ 3 วันนะครับ ก็จะหมดโปรเนาะ เป็นแคมเปญอีกหนึ่งแคมเปญที่ดีนะครับ ก็แค่ฝากเงินนะ ตามเหรียญต่างๆที่มีตรงนี้นะครับ พวก USDT พวกอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ ทุก 20 ดอลนะครับ จะได้รับตั๋ว 1 ใบต่อวัน โอเคเนาะ ทุกการเทรด ซื้อขายนะครับ 50 ดอล ในตราสารต่างๆที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะ ได้รับตั๋ว 5 ใบต่อวัน ตั๋วทั้งหมดนะครับ จะ ได้ 31 ใบ นะครับ ในรอบนี้ ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าทำภารกิจสำเร็จนะ ก็จะได้ตามเงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือจะได้ 31 ใบ ส่วนถ้าเป็น KYC 2 นะครับ ก็ ฝากเงิน 100 ดอลนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายมากกว่า 500 ดอลขึ้นไป ก็จะได้รับ 10 ดอลนะ ฟรีๆเลยนะครับ แต่ต้องเป็น KYC 2 ตั๋วนะครับ ตั๋วก็มาทำตรงนี้นะครับ กดอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่า ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ก็กด ตรงนี้นะครับ ก็จะสุ่มเลือกนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะ ในรางวัล ในตั๋วแต่ละใบ สังเกตดูนะครับว่า ก็ได้หมดนะครับ ได้รางวัลหมดนะ ในการกดแต่ละครั้งเนี่ย ยังไงต้องได้รางวัลอยู่แล้วนะครับ แต่จะได้อันไหนไม่รู้นะครับ ข้อตกลงอีกข้อหนึ่งของแคมเปญนี้คือห้ามโอนนะครับ ห้ามโอนเหรียญภายใน เข้ามาในระบบ นะ หมายถึงว่าจากโบรก ID 1 ไปอีก ID 1 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องโอนเหรียญจาก ID นอกเข้ามานะครับ หรือว่ากระเป๋านอก ของตัวของโบรกนะครับ เข้ามาในระบบนะ ระบบถึงจะ ยืนยันให้ทำภารกิจได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ การใช้งานนะครับ การเทรด นะในกฎการเทรด 3 ข้อนะครับ ตัวนี้แล้วกัน ด้วยกฎของเทรนนะครับด้วยกฎของเทรนที่ผมได้สร้างเงื่อนไขขึ้นมา ผมบอกว่าถ้ากราฟอยู่บนทุกเส้นเราจะเข้าเทรดนะครับแน่นอน ถ้าเกิดว่ากราฟ ในเทรนใหญ่ อยู่บนทุกเส้น ถ้ากราฟในเทรนใหญ่นะครับอยู่บนทุกเส้นเราก็ เข้าเทรดในลักษณะของเทรนขาขึ้นได้ นะถ้ากราฟในเทรนใหญ่อยู่ในลักษณะของการเทรดในเทรนขาลงนะครับเราก็รอเทรนเล็กนะยืนยันสัญญาณว่าลงนะครับเราก็ sell ก็ประมาณนี้ อันนี้เรามาดูกัน ตรงนี้นะครับตรงนี้ กราฟอยู่บนเส้น MA 50 แน่นอนนะ เรายังไม่พูดถึงเรื่องรูปแบบกราฟนะครับส่วนรูปแบบกราฟก็ มีในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่เข้าเงื่อนไขนะครับ อันนี้ตีกรอบไว้เฉยๆ สังเกตดูนะครับว่ากราฟอยู่บนทุกเส้นนะ ที่บริเวณนี้นะครับอยู่ตามเงื่อนไขนะ MACD ก็อยู่ตามเงื่อนไขเช่นกันนะครับ MACD แสดงโวลต์เป็นบวกนะมีแรงซื้อแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่า เราเข้าที่ตรงนี้นะแล้วถ้าเกิดว่ากราฟหลุดลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะ เอาไส้นี้แล้วกัน ถ้าหลุดลงมาต่ำกว่าตรงนี้เราคัด ไปก่อน แล้วเรามาดูตรงนี้ใหม่นะครับ ด้วยกฎของเทรนที่ผมสร้างเงื่อนไขไว้นะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ลงมารอตรงนี้ถ้าเกิดกราฟกลับขึ้นไปยืนอยู่บนทุกเส้นนะในบริเวณใต้เส้นภายใต้ MA 50 นะครับตรงนี้ ก็โอเคมีโอกาสขึ้นต่อ อันนี้ตรงนี้นะในวันที่8กราฟได้ยืนนะยืนพื้นอยู่ข้างบนนะยืนพื้นอยู่บนพื้นฐาน MA 2 เส้นนะ แล้วก็ MACD เป็นบวก อันนี้เรามาดูเทรนเล็กนะ4จับก็ได้นะครับใช้4ชั่วโมงจับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่ามีแท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะมีตรงนี้ ด้วยนะครับ แท่งเทียนแสดงการกลับตัวขึ้นตรงนี้ก็ใช่นะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เห็นไหมครับว่ากราฟอยู่บนกฎการเทรด3ข้อ ใน4ชั่วโมงด้วยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ยังไม่ 100% แต่ว่าก็อยู่นะครับมาอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่า 100% แล้วนะครับตรงนี้มีโอกาสขึ้นนะ ถ้าหลุดลงตรงนี้ก็คัดก็ได้แล้วไปลองล่างอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะครับ ต่อมากราฟก็ขึ้นนะตามกฎ ของเทรนนะถ้ากราฟไม่หลุด MA9 นะก็ไม่คัดถ้าหลุดก็คัดนะครับ เป็นเรื่องปกติที่กราฟจะกระแทกตัวลงมาหา MA 50นะโดยหลุด MA 9นะครับกระแทกแรงๆนะ กระแทกแรงๆเสร็จก็กลับตัวขึ้นไปแล้วก็ยันเทรนขึ้นไปต่อ อันนี้ก็ในส่วนของเทรนจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งถามว่าโดน SL ไหม โดนตามตูดไหมถ้าเราตั้งตามตูดโดยลักษณะทางเทคนิคของเทียน ก็จะไม่โดนนะครับ ก็เกือบโดนแหละนิดเดียวเองนะครับ ก็โดน สังเกตดูนะครับว่า MACD นะอยู่บน โซนซื้อนะครับก็คือบนเส้น zero line บวกกับ ตรงนี้ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะถามว่าขึ้นถึงไหนรู้ไหมไม่รู้นะครับ ด้วยลักษณะของเทรนเราจะไม่รู้ว่าขึ้นได้ถึงไหน แต่ใช้ MA9 นะครับในการบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสสุดเทรนละก็ขายที่ตรง MA9 ที่กราฟตัด MA9 ลงนะครับ กราฟตัด MA9 ลงถือว่าจบไปก่อนนะก็ขาย ถ้ามีแท่งเทียนแสดงการกลับตัวด้วยนะครับยืนยันก็โอเคก็จบ นะครับตรงนี้แท่งเทียน ลักษณะคล้าย hammer เนาะก็มีโอกาสที่จะลงนะครับแล้วก็ตัด MA9 เรียบร้อยนะก็มีโอกาสลง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการมองด้วย องค์ประกอบ4ชั่วโมงกับ วันนะครับในการ ประกอบการพิจารณาเนาะ ว่ากราฟมีโอกาส ขึ้นต่อได้ไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้นะที่เข้าเทรด ตัวนี้ เนื่องด้วยมองว่ากราฟนะครับ มีโอกาสสวนนะสวนเทรนขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าสวนไม่สวนนะ ถ้าสวน กราฟมีโอกาสทำเป็นรูปตัวW นะ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะ ถ้าขึ้นตรงนี้ได้นะครับถ้าขึ้นตรงนี้ได้ก็ขึ้นต่อ ขึ้นไปวัดแนวเบรกนะครับอุปทาน แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็อาจจะ สวิงลงอันนี้ในอีกเงื่อนไขหนึ่งนะ แต่ในมุมมองคือมองว่าถ้ากราฟเป็นตัว W ได้ กราฟมีโอกาสขึ้นเทสนะแนวเบรกตรงนี้ แต่ถ้าหลุดลงนะครับผมจะ SL ที่บริเวณนี้นะครับเนื่องด้วยอุปทานของ Day นะเป็นแนวใหญ่ ถ้าดูแบบนี้กราฟสวิงตัว กำลังเลือกนะครับกำลังเลือกว่าจะ ไปทางไหนจะลงหรือจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเล่นรอบได้ไหมในกรอบบริเวณนี้เล่นได้นะครับแต่ว่าต้อง ขายทันที ขึ้นก็ขายนะครับขึ้นชนขายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเล่นรอบสั้นนะถ้าเล่นรอบยาวก็ ยังคงมองว่า take profit ที่บริเวณที่ยอดแถวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ยอดบนนี้ เป็นจุด take profit ที่ดีนะ ต่อมา เดี๋ยวผมให้ดูเทรนของตัวอื่นมา ถ้าอย่างนี้นะครับกราฟไม่ได้บอกอะไรเลยนะบอกแค่กรอบการ swing trend เฉยๆนะสวิงนอนนะครับสวิงนอนถ้าหลุด ลงก็ลงนะครับถ้าหลุดแนวนี้ขึ้นก็ขึ้นแค่นั้นเองนะกราฟไม่ได้บอกอะไรมากมาย นั่นก็จะเป็นกรอบ buy sell buy sell สวนกันไปสวนกันมาแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าหลุดกรอบ เงี้ยถ้าหลุดกรอบใดกรอบหนึ่งลงก็ลงนะครับถ้าหลุดกรอบก็ขึ้นแต่ถ้าชนกรอบแล้วไม่ผ่านก็ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บสวนไปสวนมานะเก็บได้นะครับ ในส่วนของการเทรดด้วย swing trend อันนี้เรามาดูตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ากราฟเนาะ อยู่ใต้ ทุกเส้นในบริเวณนี้นะครับ SL แน่นอนอยู่ข้างบนถ้าเราจะเซลลงมา สังเกตดูนะครับว่าหลังจากที่กราฟอยู่ ชน MA 50 นะแล้วก็มีแท่งเทียนแสดงการกลับตัว ถึง 2 ครั้งนะครับ ก็อยู่ใต้เส้น MA 9 และ 50 MACD ก็บอกลงแน่นอนนะครับตรงนี้ ตัดลง มีแนวลงนะครับ ก็โอเคก็ลง สัญญาณที่ MACD ส่งมาให้ ว่าให้เข้าเซลล์นะครับ ก็คือตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณแท่งเทียน ตรงนี้เป็นสัญญาณ ยืนยันนะครับ ของเทียนว่ามีโอกาสลง อันนี้มันยืนยันแต่แรกแล้ว ครั้งที่1 ครั้งที่2 เอ้ย โทษที ตรงนี้ไม่ใช่สัญญาณของเทียนยืนยันลงนะ เทียนยืนยันลงมีตรงนี้ ตรงนี้ MACD ยืนยันลงนะครับ ตรงนี้ MACD ยืนยันว่าจะลงได้นะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ก็ลงนะครับ ด้วยกฎ ของแนวโน้มนะครับ แนวโน้มก็เหลือตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านก็กลับขึ้นไปทดสอบเส้นนะ ถ้าผ่านก็ลงต่อ เงื่อนไขมันมีแค่นี้เองนะครับ ในการใช้เส้นแนวโน้ม แล้วก็ MACD ในการบอกแนวโน้มนะครับ ส่วน Take Profit อย่างที่บอก MACD ก็เป็นตัวบอกได้นะครับ ว่าเป็นตัดกลับก็ขาย เป็นสัญญาณที่เซลล์ลงมาเนี่ย ก็ขายที่บริเวณที่ MACD ตัด ก็ได้นะครับ ต่อมา ตอนนี้เนาะ ผมให้ดูในลักษณะของแท่งเทียนที่อยู่บนพื้นฐานกฎการเทรด3ข้อของผม ถามว่าถูกทุกครั้งไหม ก็ไม่ทุกครั้งนะครับ แต่ โอกาสพลาดน้อยมากนะครับสำหรับการเทรดด้วยแนวโน้มเนาะประกอบกับเทียนนะครับ ประกอบกับเทียน ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุด breakout และก็กราฟอยู่บนทุกเส้นนะตามหลักการของที่ทั่วโลกใช้กันเลยนะครับ อันนี้คือทั่วโลกใช้กันจริงๆ ก็คือกราฟตัดเส้น MA 50 ขึ้นนะทำ new high นะครับทำ new high ขึ้นไป ตรงนี้ นะเด้งขึ้นไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำอะไรต่อก็เรื่องของมันนะ ไม่เกี่ยวกันละ เมื่อมันทำ new high ขึ้นไปปุ๊บ กราฟมีโอกาสขึ้นแน่นอนนะในจุดนี้ เมื่อมันมีโอกาสขึ้นนะครับ ก็เข้า buy ด้วยกฎการเทรด3ข้อ นะ SL พร้อมนะครับ การตั้ง SL อย่างที่ผมเคยสอนไว้ว่าต่ำกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ แต่ที่จริงมันมี2จุดนะ ก็เลือกเอาว่าตรงไหน ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงก็คัดอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาใต้เส้น MA 50 นะครับ บริเวณนี้ก็ได้นะ อันนี้คือจุด SL เนาะ อันเนี้ย ถามว่าถ้าเกิดว่า เราตั้งไว้แล้วนะครับ วิ่งลงมาชน TP เอ้ย วิ่งลงมาชน SL เราก่อน แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ เมื่อมันกลับขึ้นไปใหม่ เข้าได้ไหม เข้าได้นะครับ SL ที่เดิม ส่วนจุดเข้าออเดอร์จะถูกเปลี่ยน นะครับ ตามเงื่อนไข ของแต่ละคนว่าจะเข้าที่บริเวณไหน หลังจากที่กราฟนะครับ วิ่งลงมาชน SL นะ จะเข้าที่ Breakout ของเทียนแท่งก่อน หรือ จะเข้าที่เข้าเลยนะครับ ย่อรอย่อตัวหน่อยหนึ่งแล้วก็เข้า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าขึ้นก็คือไปเลยนะ ถ้าไม่ขึ้นก็ ล่วงเลย นะ หลักการมีแค่นี้นะครับ ในการเข้าด้วยของ กฎการเทรด3ข้อนะ 1 กราฟอยู่บนทุกเส้น 2 MACD เส้นสัญญาณของ MACD นะครับ อยู่บนเส้น Zero Line MACD Histogram ตัวเนี้ยแท่งเทียนของ MACD แล้วกันนะ ก็อยู่บนเส้น Zero Line นะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้นะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนเรื่องของ กฎการเทรด3ข้อนะครับ ก็จบแค่นี้ ส่วนในเรื่องของเทียน เดี๋ยวจะไปเอา แค่เทียนบางชนิดนะครับ พร้อมเงื่อนไข ของเทียนมาประกอบนะในการยืนยันสัญญาณ เทียนกับตัวก็ตามนั้นนะครับ มีหลักการในการใช้เทียนกับตัวเยอะมาก ซึ่งผมก็ไม่ได้แม่นเรื่องแท่งเทียนเท่าไหร่ นะ แต่ถามว่า ใช้คอนเซปต์ที่ใช้ตลอดได้ไหมได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่สวนเทรน สำหรับผมนะ ส่วนคนอื่นอยากจะสวนก็ตามใจ ถ้าเกิดตามเทรนโอกาสสูงกว่า แต่ต้องจับเทียนให้ได้นะครับ ว่าเทียนแบบไหน เป็นตัวยืนยันสัญญาณ หรือว่าเป็นตัว บอกว่าขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลักษณะของ การที่บอกว่าเทียนบอกว่าขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยว นะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดหลุดขึ้นก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่มี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลักษณะของเทียนที่บอกว่าเอ้ยมันมีโอกาสขึ้นต่อนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการเทรดแบบแนวโน้มเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แค่นี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ของโปรโมชั่นนี้ไว้ให้นะครับ ส่วนคราวต่อไปนะ จะพูดในเรื่องของเทียนนะครับ ที่เป็นแท่ง ใหญ่ๆนะครับ หรือแท่งแม่เนี่ยแหละ ในลักษณะของการใช้ ลักษณะการเทรดด้วย inside bar outside bar แล้วก็ จุดตัดขาดทุนนะครับ จุดตัดขาดทุนด้วย inside bar outside bar นะครับ เพราะถ้าเราเทรดด้วยเทคนิคไหนเราต้องใช้ กฎนะครับ ในการตั้ง SLTP ของเทคนิคนั้นนะ ไม่ใช่ว่า ตั้งมั่วๆไปอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ